สวัสดีค่ะ
สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านนำเนาะค่ะ พี่ป้าน้าอาสู่ผู้สู่คน กะเมื่อคืนกะไปเลี้ยงไหผีเลี้ยงไอ้ปู่แปดศอก แต่ว่าหันบ่ได้ไปหม่องเพิ่นดอก เอิ้นเอาอยู่ภูมินี่ล่ะ อยู่ดอนนี่ล่ะ ซึ่งดอนนี่ก็บ่ธรรมดาคือกัน เฮ็ดให้เบิกทรัพย์ไข้มา 3 เดือน เที่ยวไข้เที่ยวไอ เพราะว่าเป็นภูมิปู่ตาคือกัน ที่ไปเลี้ยงเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะ ก็เลี้ยงเบิด เอิ้นมาเบิดซุภูมินะคะ เพราะว่าเฮาเลี้ยงเพิ่นดี เพิ่นก็ให้เฮาคือจั่งงวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดนี้ก็รับปากเพิ่นว่าสิเลี้ยงเพิ่นงวดชนงวดนะคะ สำหรับภูมิปู่ตา ภูมิเจ้าที่เจ้าทาง เพราะว่าเพิ่นเปิดทางให้เฮาเพื่อเพิ่นจะเอากองบุญ เบิกทรัพย์ฝันก็สิบนเพิ่นงวดชนงวดนั่น มื้อนั้นฝันว่าเอาศาลไปตั้งให้เพิ่น ผีเป็นร้อยเป็นพัน แต่ว่าศาลแรกน่ะเบิกทรัพย์ตั้งให้แล้ว มันหลายบ่คู่กัน ผีเป็นร้อยเป็นพันยกมืออยู่จั่งซี้ ซาวใส่จั่งซี้ ดีใจหลาย เห็นหน้าเฮา
อืม
เห็นหน้าเฮาเอาศาลไปให้ ก็เลยว่าใจเย็นๆ ข้อยสิเอามาให้เจ้าเรื่อยๆ เลยว่า เฮาก็เลยคิดพ้อว่าเฮาเลี้ยงเพิ่นบ่ ซั้นเดะ บาดนี้ก็เลย ในความฝันน่ะ โอปอก็เลยว่า บ่แม่นเขามาบอกเจ้าติ ว่าซั้น บอกอิหยัง เจ้ามือสิสั่งเก็บเจ้าเด้ ว่าเจ้าบอกเลขแม่น ว่าซั้น ในความฝันหั้นน่ะ
อืม
หันไปอีกเทื่อละแม่นอีหลี อันผู้ชายถือปืนกระบอกส่ำนี้เนาะ ถือมาหา ข้างหนึ่งถือขวาน บาดเพิ่นฟันจวบลงบ่ถืก เฮาหลบได้ เฮาเลยแย่งเอาขวานเพิ่นน่ะสิฟันเพิ่นคืน ก็เลยตื่น ก็เลยว่าสงสัยเพิ่นได้กองบุญที่เฮาเฮ็ดให้ แล้วก็สิ่งที่เฮาเอาไปเลี้ยง เพิ่นก็เลยฝันจั่งซั้น ก็เลยว่า เอ้า เดี๋ยวสิเลี้ยงงวดชนงวดเด้อ เลยบอกภูมิเจ้าที่ ภูมิปู่แปดศอก ปรากฏว่านั่งเลี้ยงหัวหมูอยู่ กำลังหลับตาลงซี้ล่ะ บ่ทันได้เว้าหยังซ้ำเด้ มีคนอันชุดดำย่างผ่านวับไปก็เลยอัน เฮ้อ ว่าซั้น มันแวบแวบไปจั่งซี้นะ ก็เลยว่าผู้ใดมาย่างผ่านหน้าผ่านหลัง คือสิเริ่มพิธีแล้วว่าซั้น มืนตาขึ้นบ่เห็นไผจักคน บัดนี้ก็เลยหลับตาใหม่ เพราะว่าจะสื่อกับภูมิเพิ่นเนาะ บาดมีคนมานั่งอยู่ข้างนี้ ที่แรกว่าแม่นทีมงานนั่งตั้งว่าโดนได้นั่งฟังนะ ก็เลยว่าอันทีมงานผู้ใดคือสิมานั่งฟังใกล้แท้ว่าซั้น ในระหว่างที่เว้าก็เลยบ่สนใจนะ จนมืนเว้าแล้วจนได้มืนตาขึ้นแล้วบ่เห็นผู้ใดบัดนี้ ก็เลยว่าเพิ่นมาสองคนเมื่อคืนนี้ปู่ มาเอาหัวหมูเมื่อคืนเลี้ยงสองหัวนะคะ ระหว่างที่เลี้ยงหัวหมู ก็เลยอธิษฐานจิตไปว่า สาธุเด้อปู่ ค่ะเลขผู้ข้าปล่อยไปมันเข้าแล้วน่ะ สิออกตัวใดน่ะ ให้ปู่เขียนลงใส่เลขธูป คันตัวใดมันบ่แม่นให้เอามือลบออก อย่าให้มันมีเลขเด้อว่า กะซั้น มันจั่งบ่เปลืองเงิน เอาแคนๆ ว่าซั่น ตัวใดมันบ่ออกลบออก เอาแต่ตัวมันออก เขียนลง เขียนลงแต่ตัวมันออก ปรากฏว่าเลขธูปไหม้จนหมดแล้ว ตัวที่สามบ่เห็น เห็นแค่สองตัว ซึ่งตรงกันกับที่เฮาปล่อยไป คือ 55 ค่ะ
อืม 55
แปลกคือกัน ตกใจเลย เอ้า เลยว่าเลขตัวนี้ผู้ข้าไปลอยซื้อไว้ตั้งหลาย บ่บอกไผ ผัวก็บ่รู้ ปู่คือฮู้ว่าข้อยซื้อ 55 ซั่นดอก ซื้อแล้วลืมพร้อมเด้ว่าอันเลขบ่มักหลงซื้อนะ หลงไปสั่งว่าซั่น มื้อนั้นหลงคาวจั่งใดบุ บัดมาเบิ่งว่าเจ้าของสั่งเลขผิดตั๊วนี่ ว่าสิสั่ง 54 ไปสั่ง 55 ก็เลยว่า เอ้า ตัวนี้ผัวก็บ่ฮู้เด้ บ่มีไผฮู้ แล้วปู่คือรู้ว่าอันผู้ข้าซื้อ 55 ละ ลืมคาวว่าซั่น สงสัยสิออกตัวนี้บ่ เพิ่นเขียนใส่ธูปให้ ตรงกันกับรอบแรกเนาะที่เฮาปล่อย บาดนี้ตัวรอง ตัวรองนั่น ก็สิเป็น 50 กับ 37 คือเก่านะคะ เลขชุดนี้ก็อยู่คือเก่าคือเดิม บ่ไปไสมาไส คือเพียงแต่ว่าปู่แปดศอกเพิ่นเน้นฟันมา 55 ก็เชื่อปู่นะคะ เบิกทรัพย์ฟันไป 54 ปู่ฟันไป 55 ที่จริงเบิกทรัพย์เอาไว้เป็นรองเด้ตัวนี้นะ เพราะแต่ว่าอันอายุผู้เสียนี่ 54 ย่าง 55 ก็คิดว่า 54 ต้องมาว่าซั่น ก็เลยเอา 55 ไว้รอง แต่ว่าปู่แปดศอกก็ฟันให้เป็นที่หนึ่ง เมื่อคืนนี่นะ ก็เลยเอามาเสี่ยงฝัน เมื่อคืนฝันว่าไปเที่ยวต่างประเทศ มีแต่ฝรั่งเต็มไปหมด บาดนี้ตำรวจเอามาจับแฟนไป ว่าเฮานี่ต่างด้าวมาว่าซั่น แต่ว่าเบิกทรัพย์น่ะหลบได้ บ่ได้ถูกจับนำเขา เมื่อคืนนี้ ลี้ตำรวจได้นะคะ เป็นตำรวจเมืองนอกเนาะค่ะ บ่แม่นเมืองไทย คิดว่าเลขชุดนี้ต้องมาล่ะค่ะ เน้นไป 55 เนาะค่ะ กับ 54 เพราะว่า 54 นี่เบิกทรัพย์เขามัก อันนี้ปู่แปดศอกเพิ่นเน้นให้ ก็เลยสิเน้นไว้สองคู่ล่างเนาะค่ะ
อันนี้ชุดล่างนะครับ
ชุดล่างค่ะ ส่วนตัวรองก็จะเป็น 50 กับ 37 นะคะ 50 กับ 37 สองหางล่างอย่างเดียวค่ะ มื้อนี้ แล้วบวงสรวงแล้วจะฟันเลขบนเม็ดเดียวเนาะค่ะเนาะ ปล่อยไปสามตัวแล้วก็สิฟันสองหางบนน่ะ เม็ดเดียว เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นก็ให้มาแล้วสองตัวบน แต่ว่าเบิกทรัพย์บ่ทันได้ปล่อย เพราะว่าอันเดี๋ยวแก้บนปู่โคตรก่อนเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ เห็นเบิดสุด
อันนี้เป็นชุดล่างแม่นบ่ค่ะ
ล่างอย่างเดียวนะคะ ฟันไป 55 กับ 54 แต่ว่าก็รองไว้แน่เผื่อมันมา 50 กับ 37 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ 50 กับ 37 รองไว้เนาะค่ะ เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ
เห็นค่ะ
เห็นชัดเจน
เห็นเห็น
แต่ว่าเลขชุดนี้นะ FC เขาเสี่ยง เขาฝันดีดีเด้อ55กับ54นี่ โดยเฉพาะ54นะเพิ่นฝันดีฝันดี คุณแม่แม่ทั้งหลายโทรมาเว้าให้ฟัง เมื่อคืนนั้นแม่ซื้อ55นำลูกแม่3ใบว่าซั่นแม่โทรสั่งจองแต่เช้าเลย แม่ก็เลยอธิษฐานว่าคันสิออก55เด้อปู่อันให้ฝันเกี่ยวแหน่เด้อว่าซั่นแล้วเราฝันว่าเลขล่างออก55 อีแม่เลาโทรมาบอกแต่เช้าๆพู้น
อืม
เพิ่นโทรมาทางไกล บางคนก็ว่าฝันว่าได้เนื้อ แต่ว่าชุดนี้น่ะฝันดีอยู่ค่ะ FC ฝันนะคะ เบิกทรัพย์ก็ฝันดี แต่ว่าบ่ดีเท่า FC เพิ่นฝัน หลายคนหลายคนมาร่วมกันคือส่วนมากจะฝันดี โทรศัพท์ข่อยบ่
อืม
โอ้ยนำมาว่าซั่นนี่เพิ่นสิโทรมาเว้าความฝันให้ฟังจั่งซี้ล่ะค่ะ
อืม
ก็เลยมั่นใจอยู่งวดนี้ก็คิดว่าสิมาคือเก่า แต่ว่าอันในใจขอเพิ่นไว้ว่าขอให้แตกสามตัวจักงวดแหน่เด้อปู่ งวดหนึ่งก็ดีใจดอกเลยว่า เพราะว่าสิเอาไปเฮ็ดไปสร้างเด้อปู่เด้อว่าซั่นขอเปิดบุญเปิดบารมีไปสร้างแหน่เด้อว่าซั่นขอปู่ขอย่าไว้ ก็มีแต่คนฝันดีๆเลขก็ตัวเก่านะคะ แต่ว่ามื้อนี้จะเน้นล่างหยิบลอตเตอรี่เนาะค่ะสำหรับก็ถือว่าขวัญใจผู้เฒ่าก็ว่าได้เนาะค่ะ55กับ54เด้ออีพ่ออีแม่รองก็50กับ37ก็หยิบไว้
อืม
น้อยๆเนาะค่ะ แต่ว่าเน้นไปกับปู่แปดศอกคือ55บ่ต้องกลับ เลขตัวนี้ซื้อง่าย และคิดว่าสิบ่ดังดอกมั้งเลขตัวนี้หรือสิดังอยู่ก็บ่จัก เบิกทราบว่าบ่น่าสิอั้นบ่น่าสิดังยังซื้อได้
อั้นก็อั้นมื้อนี้แหละ
<laughs> สิอั้นมื้อนี้ก็บ่จักนี่
อืมปล่อยแล้วเด้
ปล่อยแต่เด้
อืม
ล่างอย่างเดียว
ค่ะ สาธุขอให้มาเด้อปล่อยออกไปให้เป็นเงินเป็นทอง
ล่างอย่างเดียวนะครับ
ให้เบิกเงินเบิกทองออกมาเด้อปู่เด้อ55 นี่
ฟันล่างอย่างเดียว 5554
ล่างอย่างเดียว ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ได้ไปขึ้นเงินเด้อปู่ ลูกหลานก็สิไปเลี้ยงอีกคือเก่าหั้นล่ะเคยเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น บ่ให้อดให้อยากดอก
5554
ค่ะ5554
ขวัญใจผู้เฒ่าเนาะค่ะ
ตัวรอง 50 กับ37
ชุดนี้ชุดขวัญใจผู้เฒ่าแล้วแม่นบ่นี่
ค่ะ ค่ะ เลขตัวเก่ารอบนี้บ่เปลี่ยนเพราะว่าบ่ฝันตัวอื่นเลย
ตัวรอง 5037
ค่ะ
คันแม่นย้ำปู่ก็มาย้ำใส่ตัวเก่านี่แตกอยู่เดะเลขธูปเดะนี่
55
จุดนั้นบ่แม่นว่าเลขเขียนเอาเดะ55เบิกทรัพย์ปล่อยไปรอบแรกแล้วชุดล่างน่ะ
อืม
แต่ว่าหั้นเมื่อคืนนี่ไปเลี้ยง ได้อธิษฐานใส่ธูปนั่นน่ะ งึดบ่ออกมา55น่ะ
จ้ะ
ปานว่าเพิ่นเขียนไว้ เลขธูปอิหยังสิมาจุดตรงกันแท้ซั้นเดะก็เลยมั่นใจ55กับ54ล่ะค่ะ ซึ่งเป็นอายุที่น้าที่เจ้าของฝันเกี่ยวว่าเพิ่นถูกรถเหยียบตาย
อืม
อันสภาพนี่คือแบนติดถนนเลย เละตุ้มเป๊ะเลยแบบ
ค่ะ
คนอื่นบ่ตาย ตายแต่เพิ่นผู้เดียวก็เลยว่า เอ้า อายุเพิ่นน่ะ 54 ปีย่าง 55 แต่ว่า 55 บ่มักที่แรก แล้วในความฝันนั่น ผู้แฟนนี่กระซิบมาว่า ผู้ชายตายสิบ่ 50 บ่ว่าซั่น ก็เลยต้องมี 50 ติดนวมมานำน่ะนะ แต่ว่าบ่มักปานใดดอก ก็บ่แน่หรอกเนาะ เลขบ่มักก็พิจารณาเบิ่ง มีเข้ามีหลุด อันนี้ก็เว้าไปตามฝันเนาะค่ะ คันบ่ฝันก็บ่ได้เลข คันบ่นอนก็บ่ฝัน คือว่านอนหลายฝันหลายก็บ่จัก
ค่ะนี่แนวทางของเบิกทรัพย์เนาะค่ะ ฟันล่างอย่างเดียวงบน้อยห้ามพลาดค่ะ ขวัญใจผู้เฒ่ามาแล้วเด้อพี่น้อง 5554 คือตัวรองค่ะ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องค่ะ ตัวนี้งบหน่อย ขวัญใจผู้เฒ่าเนาะค่ะ ชุดขวัญใจคนแก่ พี่น้องเอ้ยค่ะ อย่าพลาดค่ะหยิบจับไปค่ะพี่น้อง หางวดที่แล้วกับฟันธงให้1991ล่างอย่างเดียว งวดนี้ก็55บ่ต้องกลับพี่น้องค่ะ เอาผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อค่ะ เจ๊ดำก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ